Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ GTA V Offline นะฮะ วันนี้มาดูมอดเครื่องบินกันนะฮะ อ่า วันนี้เราจะมาขับเครื่องบินเล่นกันนะ ไม่ได้มาสอนลงก็ เดี๋ยวไว้มาดูวิธีการลงทีหลังนะ โอเค ไปสนามบินก่อนเลย พวก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห เหี้ยขับรถไม่ได้เรื่องเลยกู ข้ามไหมเนี่ย ลุกสิวะ โอเค อ่า ตรงนี้เลย โอเค เรามาดูลำแรกกันเลยนะ ก็ไม่รู้ว่ามันมาหรือเปล่า อ่า ลำนี้ อ้าว มาด้วยครับ รู้สึกจะเป็น เอฟ สิบหก มั้ง ถ้าจำไม่ผิดที่ ที่ที่ลงไว้นะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันก่อน เฮ้ย เจ๋งนี่หว่า โอ้โห ยอด สุดยอด สุดยอด สวยงาม สวยงามฮะ ใช้ได้เลย เป็นไง เจ๋งวะล่ะ ผมว่ามันเฟี้ยวดีนะเว้ย แล้วเดี๋ยวไปดูลำต่อไปก็ ลำต่อไปจะสวยมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปดู เดี๋ยว ไม่เคยจอดตรงรางสักที เฮ้ย แม่งสั่นสั่นสั่นไอ้สัตว์ อืม พังเลยดีกว่ามึง โอ้ อันหนึ่ง น่าจะเป็น อันไหนวะ นี่ โอ้โห ใหญ่ปะล่ะ คือตรงไหนวะเนี่ย โอ้ ขึ้นทางไหนเนี่ย มาแล้ว ขึ้นดิ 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 ไอ้เหี้ย มันคือโคตรช้าเลย ว้าบ ไอ้สัตว์ลำยังใหญ่ นั่นไง ลงมาละ มีหอยเอ้ย ผมว่ามัน ลำนี้มันขับยากอะ เอาตรงเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่ง ก็เอาลำเดิม เอฟ สิบหก Process Go อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสีดูว่ามัน มันจะสีสวยไหม เปลี่ยนได้ไหม โป๊ะ เร็วๆ มีอะไรวะ อ๋อ ปืน มันไอ้นี่ได้ ก็ เราลองมาดูสีกัน สีมันลางๆอ่ะ เออ ช่างไม่เถอะ วันนี้มาดูมาดูความเร็วนะว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ ใครที่ชอบขับเครื่องบินในเกม จี ที เอ ห้า นะฮะ ก็ คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลย แล้วก็มามาจอยกัน ถ้ามีลิงก์ก็ฝากลิงก์ไว้ด้วยนะ ฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปดู ใครมีเทคนิคการขับหรืออะไรแปลกๆก็ มา มาจอยกันดีกว่า มาแชร์กัน เกมนี้ตั้งแต่เล่นมาก็ ชอบขับเครื่องบินมาก ชอบแบบ ขึ้นไปบนฟ้าอะไรเงี้ย แม่งเท่ดิ แต่ยังไม่เคยออกอาวุธนะลำนี้ โคตรเท่อะ ไม่รู้ใครคิดยังไง แต่โคตรเท่อะ นี้เป็นการผ่อนเครื่องนะ ครับ ปุ้ม มันไง ผ่อนตายเลย ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ดูนะเด้งเด้งเด้ง เอาไม่เด้งเว้ย ตายเลยสัตว์ ก็มา มาโชว์เครื่องบินกันเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะฮะ ใครที่มีคลิปหรือมีลิงก์ การขับเครื่องบินในเกม จี ที เอ เท่ๆ ก็ มาฝากไว้ใต้คลิปด้วยครับ ก๊อปลิงก์มาฝากไว้ใต้คลิปเลยก็ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ โอเค เดี๋ยวมาสอนลงหมดกันที่หลัง โอเค บ๊ายบายครับ